สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาอัปเดตหอมแบ่งค่ะ ตั้งแต่ย้ายเข้าลงกระถางใหม่ รากเขาน่าจะเดินแล้วค่ะ เพราะว่าเขารัดต้นสวยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นสวยแล้วค่ะ แล้วเขาก็แตกกอแล้วจริงๆนะคะ นี่ดูดูกอนี้ ต้นเดียวแตกขนาดนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แบ่ง นี่คือหอมแบ่งนะคะ แตกกอดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ งามดี ย้ายลงกระถางใหญ่หน่อยนึงนะคะเพื่อนๆปลูกในกระถางค่ะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางก็มันไม่ได้อยู่ที่ทำงานเนาะ แต่ก็งอกดีนะคะ ไว้จะไปอัปเดตในล้อยางให้ด้วยค่ะ จากล้อยางเดียวก็ขยายได้ห้าล้อยางเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือกระถางเล็กๆ เอามาใส่กระถางใหญ่ พอได้กินนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อเนี่ย พออยากจะกินก็มาถอนเอาเนาะ ปลูกกินเองปลอดภัยประหยัดดีค่ะ เราไปซื้อบางทีก็ซื้อมาก็ใช้ไม่หมด ก็เสียของเปล่าๆ ปลูกเองอย่างนี้ จะใช้เท่าไหร่ก็ถอนไปเท่านั้น ประหยัดดีค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปลูกในกระถางก็งามอยู่ เนี่ย แต่กอก็ดี วันนี้ไม่มีอะไรก็พามาอัปเดตหอมแบ่งในกระถางนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พามาชมหอมแบ่งนิดนึง ชอบแตกกอเยอะ แบบนี้ต้องขยาย